แม่แม่หงอนบ่อมันเป็นวาสนาที่มันจะได้ไปอยู่โคราชอ่ะเพราะว่ามีคนมาขอแบ่งกับผมหลายคนนะ
ครับ ครับ ผมก็บอกครูว่าแล้วแล้วแต่ครูจะให้อีก
เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทร
เออเออ
ตัวหนึ่งนะครูว่าเอาตัวนอนบอกให้นะทั้งที่ผมไม่ทราบเลยพอไปผมก็เช็คดูแล้วชีวิตมันเก่งจริงๆครับ
เออ
เก่งคือมันไม่ตีซอกมันตีหลังตีหลังชัดมาก
คือ ปกติผมตัวเมียผมก็ไม่ได้เช็คนะเสือ
ครับ
แต่ผมผมมั่นใจว่าอีตัวเนี้ย มันมันลูกเราเพาะมากับมืออะนะมันมัน
ครับ
มันมันต้องดีอย่างเงี้ยพอดีมันมีอยู่สามตัวตอนนั้นนะมีหงอนบ่อแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมให้ครูยงครูจงไป
ครับ
ไปผสมที่นู่นอย่างเงี้ยแล้วอีกตัวหนึ่งก็อยู่
ครับ ครับ
อยู่ที่สวน
ครับ
มันมันมันก็แบ่งกันได้อ่ะ
ก็ ตอนนั้นครูครูบอกว่ามีสี่ตัวคือไอ้ตัวลายผมเอาไปแล้วก็เหลืออีกสามตัว
อืม อ่าอ่า
ครับก็ขอครูอีกตัวหนึ่งก็ครูบอกว่าผสมเสร็จก็เอากลับมาคืนตัวหนึ่ง ผมก็เลยเอาตัวลายมากลับมาให้ครูแล้วครูก็ผสมออกมาเป็นนี่
อะไร
ปลายแดง
ครับนั่นแหละไอ้ป้ายแดงของมันเนี่ย
ครับ
สายนี่มันมันเหนียวขนาดนะ
โอ้
ปลายแดงเหนียวมากครับ
เหนียว
ตื้อเหนียวมาก
โห
ครับ เหนียวสุดๆเลยครับใจดีมากๆนะฮะ
เออ มันวันนี้ถ้าถ้าปักไว้ใจบดีนี่หมดสิทธิ์อะ
หมดสิทธิ์เนาะอาจารย์
เออ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ คอแดงหงอนบ่อแล้วก็เหล่าคุณหงอนบ่อสายเราย้อม
อืม
ก็เป็นปลาก๋อยใจร้ายของผม <laughs> ปัจจุบันนี้ครับคือปลาก๋อยใจดีไม่เอามันต้องโหดมันใจร้ายครับ
เออเออ มันต้องโหดมันต้องโหด
ครับ เพราะว่า
เลี้ยงน้องไม่ได้
ขับน้องไม่ได้ต้องมี
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นชาวนากับงูเห่า
ต้องมีนาทีทองครับ
เออ
ครับไปตีไปแบ่งพี่บ้างน้องบ้างไม่ได้ฮะลำต้องโหดจริงๆครับวงนี้
ครับ
บ้านเราผมได้เนาะปล่อยเลี้ยงน้องอันตรายนะ
ตอมัน
เดือยครับ เมื่อวานไปบ่อนไม่คือมาก็ อันก็หน่อยไม่พออัน
ทอง สายทอง
ไม่ได้กินน้ำอันเดียว
แม่น้ำกับ น้ำแหล่งตัวสี่อาจารย์เข้าจาน น้ำสองฟูหัวมาเดียวโดนจงหัวเสือปั๊บกระตามเดียว
น้ำสอง เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย
โดนตาไปหัวรูไปแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยว
มันเจอมันเข้าสนิทมันเข้าจาน
นะฮะ เข้าช้าแล้วก็มันมันคาบไม่จริงมันไปไล่คอหาหัวเยอะไปตี
มันหัวคนอิดนะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นเป็นเป็นเป็นจังหวะให้เข้ามาให้
วงแดงสู้พม่าไม่ได้ ครับ
ไม่เชิงสนิทนะหลังสวนเชิงมันสนิท
ไปตีวงแดงสู้พม่าเสร็จ
หลังสวนมันมันสู้คอนี่
ครับ
มันตีปุ๊บหัวอยู่หลัง
ครับ
อ่าหัวมันอยู่หลัง
เกาะแน่นๆอย่างเงี้ย
ครับครับไม่เลี้ยวหาหัวเนี่ยเกาะ
เออ
หัววางกลางหลังตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยเสร็จพม่าหลุดรอดก็ไม่ได้เพราะมันไม่ไล่คอ
อ่า ลุก
สายสายดังที่สุด
ก็ตีมันไม่ได้
ครับ
อาจารย์สายที่ว่าตีแพงที่สุดก็สายหลังสวน
ก็น่าไง
ทุกวันนี้นะ
ทุกวันนี้นาทีนี้
สายหลังสวน
ใส่ลงสวนทั้งนั้น
ทางเหนือนะ
ครับ
เพราะว่าหมัดไม่ดังโคมคามแต่ว่า เสียบ
ครับ
ตึกตึกตึก
ครับ
เพราะว่าพญาบอดผมติดตามมาหลายปีก็ไม่รู้ว่าเป็นไก่ของใครถามใครก็ไม่รู้ชัดแน่นะครับแต่ว่าสายคอแดงเนี่ยชัดเจนครับมาจากที่นี่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์จากครูนิ่มนะฮะเพราะใครถามผมก็ บอกเขาตลอดนะครับว่าคนที่มอบให้มาเป็นของครูนิ่ม
มันมันมีไม่กี่คนนะแต่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยนะถ้าพูดถึงอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ถ้าถ้าไปดังมาเขาก็บอกไก่ไก่เราเขาอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ครับ อันนั้นอันนั้นแล้วแล้วแต่เขานะครับถ้า
เออแล้วแต่คือเราเราไม่ได้ซีเรียสเรามาถึงตรงนี้แล้วเราคิดว่า
ครับ ใช่ครับ ก็
มันมันเราตั้งต้นไปดีแล้วก็
ครับก็ผมก็ใช้เสมอว่าดูคน
โอเค
ดูไก่ดูไก่ดูคนนะครับ
ใช่ครับ
ไก่จะดีคนต้องดีก่อนนะครับถ้าเราไม่ลืมอดีตไม่ลืมคนมีบุญคุณนะครับก็ไม่
อืม
ตอนนั้นที่ผมเอาไปที่แม่ลายนะครับที่มา ปั้มดู นะครับแล้วก็
อ๋อเป็นลายที่ที่เช่าไปเหรอ
ครับที่ที่เป็นแม่ของป้ายแดงครับ แล้วก็ที่ครูบอกมีแม่เกาอยู่สี่แม่ตอนนั้นนะแล้วก็ครูให้แม่หงอนบ่อไปตัวหนึ่ง
อ่าอ่า ครับครับ อ่าอ่า
นี่แม่หงอนบ่อตัวเนี้ยมันเป็นต้นสายคอแดงของผมปัจจุบันเนี่ยที่ว่ามีชื่อก็เป็นของที่มาจากครูนิ่มที่ได้มอบให้ผมไปนะครับ
อ๋อ ครับ
พอดีจะเรียนถามครูนิ่มว่า สายเป็นมายังไง
อ๋อ
นะครับ
สำหรับ อีหงอนบอ ตัวนี้มันเป็นลูกของไอ้เราย้อม
ครับ
หมัดหนัก
ครับ
จุดเด่นของสายนี้หมัดหนัก
เห็นมัน เป็นจะเป็นจุดเด่นคือตีหลังชัดมาก
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้ว ครับ
เป็นไก่เข้าเร็วแล้วตีตีตีย้ำดี
ครับ
ตีย้ำดีข้อเด่นของมันตีตรงไหนตรงนั้น
ครับ คือตัวอื่นมันจะตีตีตัดลำตัวเนี่ยแต่ว่าตัวนี้จะมีจุดเด่นคือขึ้นหลัง
ครับ ครับ
ขึ้นหลังไม่ได้เลย
ครับ
ตีตีหนักมากตีหลังก็เป็นต้นสายถึงปัจจุบันคือสายคอแดงของผมเนี่ย
อ๋อ
ก็มาจากครูนิ่มเนี่ยนะครับที่ว่าครูนิ่มได้ เมตตามอบมอบให้นะครับเมื่อ เมื่อปีอะไรปีสี่ห้า
ประมาณนั้นนะครับ
ครับครับที่ผมมาจำได้
สิบสองปีนะ
เพราะว่า
<laughs> เออ
ก่อนลูกสาวคนแรกผมคลอดได้เดือนหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ครูนิ่มได้มอบให้ไป นะครับก็เป็นต้นสายที่ปัจจุบัน
ครับ ก็ก็ดีใจที่ที่ที่ได้ไปแล้วสามารถต่อยอดมาได้ถึงทุกวันนี้นะ
ครับเพราะว่ามีใครเรียนถามแล้วผมก็จะ
สายนี้ดัง
บอกว่าที่มาถึงทุกวันนี้นะครับก็ครูนิ่มเมตตาให้นะครับก็เหมือนกับครูทางปากกอยคนแรกของผม
ครับ
นะครับก็เลยมาวันนี้ก็ขึ้นมาคารวะครูนะครับขอกราบขอบคุณครูนิ่มอีกครั้งครับ
ครับขอบ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ